สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับอาร์ตี้จำได้ไหมครับ วันนี้จะมาแข่งbeyblade กันนะครับ เริ่มเลยไหมครับ ถ้าเกิดเริ่มพูดเลยครับ three
Two
two one
one go
go shoot
ของผมสีของผมดาวซอสนะ สีแดง
สีส้มสีส้ม
เออสีส้มสีส้ม
เพื่อนผมตาบอดสีครับ ขอโทษนะครับ
ของกีตาร์สีเขียว
ไอตัวที่มันเซจะล้มอะครับ เห็นไหม
เออใช่ครับ สายไอ้นี่ สายเบเบด้วย
สายส่งตัว
เออ
เฮ้ยผมว่าน่าจะเสมอนะเนี่ย
เสมอว่าเสมอบ้านใครล่ะเสมอจริงด้วย
เสมอเห็นไหมเราบอกแล้ว ขอเปลี่ยนตัวนะ
ได้น่าจะเล่นกับเราใช่ไหม
ใช่
ได้
มาครับทุกคน three two one go เอ้ยแป๊บนึงตี้เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยใจนั่นนับคะแนนมาครับ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นับคะแนนนะครับ
ที
two one go อุ้ยผมชนะอ้าวผมแพ้เลย ทุกคนผมเปลี่ยนตัวกับ
ผมแพ้ ขอโทษครับขอโทษครับ
อาร์ตี้ สายใครสายเรา อันนี้
อันนี้สายเราขอโทษนะครับพอดีเมื่อกี้กล้องหล่น
คงหมดครับ แล้วขอเปลี่ยนสายกับตี้ที่มันเกี่ยวไหมเนี่ยสายอะ
เดี๋ยวตัวชูดพัง
ไม่พัง
ยืดเลยอ่ะ มันไม่อยู่ที่สายมันไม่อยู่ที่เบเบตอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวชูด
มาครับตะกี้ใครชนะ ตี้ใช่ไหม
เออ
ส่วนผมได้หนึ่งแล้ว three two one go
ไม่ใช่มันอยู่ที่สาย
เออว่ะมันอยู่ที่สายว่ะตี้
สายยังไม่ดีอ่ะ
สายเราเป็นสายไม่ดีแสดงว่าตัวชุดของปลอม
เออ
เฮ้ย
สายของแท้
นี่ของใครเนี่ย
อ้าว
นี่ของใคร
เอ้ยอันนี้ของอันนี้ของเราอันนี้ของต้า
ไม่ตะกี้แล้วชุดตัวนี้ ผมชนะ1-1ครับ1-1 1-1เวลาจะหมดครับ three two one go
ฟีนิกขยมอะไรอ่ะ
ฟีนิกขยมฟีนิกขยมฟีนิกขยมแล้วครับตอนนี้ฟีนิกขยมว่า
ฟีนิกอะไรดาวซอส
ดาวซอสไปแล้วอ่ะดาวซอสตายได้ไงวะ
นั่นไง
อ๋อเราชูดาวซอสมาเปลี่ยนตัว
เราขอดาวซอสเราขอดาวซอส
มา มันไงทุกคน
โอ้ย เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ได้เห็นไหม
เห็น
three two one go เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้ใครชนะนะ ตะกี้ใครชนะ
เมื่อกี้เราชนะดิ
โอเค1 2 1 2 2แล้วเท่าไหร่นะ
ฮะ
แล้วเท่าไหร่นะ
5-2
โอ้ยประมาณอะไร
ใช่เหรอ
ไม่รู้
เก็บข้าวในหม้อ
ใช่เหรอเอาสองเหรอ
ต้าหนึ่งเราสอง
เออมาครับ three two one go
เพิ่งลงก็ตายแล้วครับ
ทุกคนครับเวลาจะหมดแล้วไปต่อ EP 2กันครับ